สวัสดีพี่พี่น้องๆช่อง YouTube ทุกคนนะครับมื้อนี้คอกพอไพลิน พาสองสาวนี่ออกคอกแล้วครับ น้องดวงดาวด้วยครับนี่ อยุตนาน้องจันฉายครับ ตื่นๆจังน้อยหรอครับเพิ่นบ่เคยออกจักเทื่อ พ่อเป็นคนจูงนะครับเนาะ น้องดาว ย่างลูกย่างเลย น้องดวงดาว จันฉายย่างดีๆลูก พ่อนะครับเป็นคนจูง <laughs> ที่แรกผมจูงบาดนี้บ่ย่างผม เหงื่อออกเต็มตัว เปลี่ยนให้พ่อมาจูงพ่อแล้ว มันคุ้นกับพ่อเนาะมันบ่คุ้นผม แต่ว่าอัน ดวงดาวนี่บ่มีปัญหานะครับ ย่าง สิออกลามมือแรกแล้วก็ สิผูกลามพร้อมครับบ่ทันเป็นเสียกจักโตอยู่ครับนี่ แต่ว่าดวงดาวนี่สบายๆครับ จันฉายนี่สิออกตื่นๆนั่นครับตื่นอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าบ่ทันรู้จักทางไปเนาะครับ ตื่นหมานะครับ ไปพอเดี๋ยวไล่หมาให้ หนี ไปแม่เตะอีหลีเด้ นี่ จับมันไว้เด้อครับจับมันไว้เด้อ ครับ มันบอกว่าถือแล้วครับ แนวมือนี่ ลูกไปยัง <laughs> ตื่นหมานะครับเนาะ ครั้งหนึ่ง เพิ่นว่าหมาเพิ่นบ่กัดเนาะครับผมก็เลยบอกว่ามันบอกบ่ถือหรอกครับแนวมื้อนี้สนอก มันบอกบ่ได้คือเฮาเนาะ <laughs> โอ้อีหล่าบ่ได้อาบน้ำ ให้ลูกไปยัง วิดีโอนี่อัดประมาณ 9 โมงเนาะครับ แดดกำลังดี สีจริงเด้อครับนี่บ่ได้แต่ง <laughs> เพิ่นถือแดดนำล่ะครับ ฮอดหม่องสิล่ามแล้วครับฮอดหน้าหม่องสิล่ามแล้ว จั่งใดก็ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามช่อง YouTube ของคอกพ่อไพลินนำเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ